เรามาดูกันครับ อันนี้เรา หม้อต้มไอ้น้ำ เราใช้ไอ้น้ำ ไปอบไม้ยางพารานะครับ จากหม้อต้มดันเข้าไป นี่เป็นเตาอบไม้ยางพารา เรามาดูกันครับว่า ลักษณะ เตามันจะเป็นยังไง นี่ครับ จะมี control อยู่ข้างบนนะครับตู้ control ควบคุม องศาอุณหภูมิ ในการ อบไม้ความหนา อุณหภูมิจะใช้ไม่เท่ากันนะครับ เราต้อง ไล่ปรับดู step ใคร step มันครับ นี่ เอาไม้เตรียมเข้าอบครับ ลักษณะเตาจะเป็นแบบนี้ จะมีพัดลมอยู่ด้านบน เป็นห้องพัดลมนะครับ เป่าหมุนซ้ายขวาได้ อบแห้งให้เหลือความชื้นไม่เกิน 12% นะครับความชื้น ในเนื้อไม้ เพื่อส่งออกไปประเทศจีนนะครับ ตอนนี้ตลาดดีมาก ตลาด ต้องการสูงไม้ยางพาราแปรรูปอบแห้ง ส่งจีน เตาอบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาดูไม้ที่อบเสร็จแล้ว ดูในคลิปต่อไปนะครับว่าอบเสร็จแล้ว มันจะเป็นยังไง